ครับมาแล้วแต้มแรกครับเช้าๆครับสภาพอากาศอึมครึมครึมครับ ครึมฟ้าครึมฝนครับก็เปลี่ยนมาใช้เป็นกบยางนะครับ เราก็ดูสภาพสวัสดีครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับ เหยื่อวัดเพชรบุรีนะครับยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับเต็มปากเต็มคำครับ โอ้โหกลืนยันกระเพาะนะมองไม่เห็นเลยครับครับแต้มที่สามมาแล้วครับไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับสภาพอากาศสบายสบายครับไม่ร้อนนะครับ กันแล้วครับกันแล้วครับ กันแล้วครับ กันแล้วครับกันแล้วครับ กันแล้วครับโอ้โหวิกระดอนเลยครับ กระดอนเลยครับอยู่ไหมอยู่ครับอ่าแต้มแรกมาแล้วครับ โอ้โหจะหาเจอ เอาจนได้ครับแต้มแรกครับ ก็กลับมาใช้กบยางเหมือนเดิมนะครับกบยาง ของเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กับสภาพหมายก็เดิมๆนะครับปลาน่าจะกัดผิวน้ำแล้วครับ ดูจากสภาพอากาศแล้ว แดดไม่ออกเลยครับโอ้โหอึมครึมครึม ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ กบยางนะครับเราก็ต้องพลิกแพลงกันไปนะครับเท็กซัสเท็กซัสมั่งกบยางมั่งครับกับหมายเดิมๆนะครับ ดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับมาแล้วแต้มแรกครับเช้าๆครับสภาพอากาศอึมครึมครึมครับ ครึมฟ้าครึมฝนครับก็เปลี่ยนมาใช้เป็นกบยางนะครับ เราก็ดูสภาพอากาศดูน้ำนะครับ ว่าเราจะใช้เหยื่ออะไรนะครับก็พลิกแพลงกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเท็กซัส หรือเหยื่อผิวน้ำก็ใช้ได้ผลนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ ปลาเยอะจริงครับเล็กใหญ่นี่โดนหมดแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ สุดยอดครับ ครับครับ ครับครับอยู่แล้ว ครับครับ ครับครับอยู่แล้วครับอ่าแต้มที่สองมาแล้วครับ ใสสวยนะครับโอ้ย ผลงานอีส้มครับมามาแล้วครับแต้มที่สองครับ โอ้สายสวยมาแล้วครับแต้มที่สองครับ โอ้โหกินนิ่มๆนะครับนี่ครับ สภาพหมายก็อย่างเงี้ยครับก็ เวลาเราใช้เหยื่อนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศกับน้ำนะครับ ให้เราใช้เหยื่อให้ถูกนะครับ เนี่ยเราก็จะ ไม่พลาดนะครับ สภาพอากาศแบบนี้ต้องใช้เหยื่ออย่างเงี้ยครับ ดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอ้สุดยอดครับ ถ้าเราใช้เหยื่อให้เป็นนะครับเข้าหมายให้ถูกนะครับ ไม่มีพลาดนะครับ ดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับ เหยื่อวัดเพชรบุรีนะครับยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับเต็มปากเต็มคำครับ โอ้โหกลืนยันกระเพาะนะมองไม่เห็นเลยครับ โอ้โหเฮีย มันกลืนลงไปเลยครับ กลืนยันกระเพาะนะครับ ครับแล้วก็ ชมไปเรื่อยๆนะครับก็เปลี่ยนแนวครับจากเท็กซัสก็มาเป็นผิวน้ำนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับการใช้เหยื่อนะครับ เข้าเหยื่อใช้เหยื่อให้ถูกนะครับเข้าหมายเป็นนะครับแล้วจะมีแต้มอย่างนี้ทุกวันนะครับ หมายนี้ไม่มีหมดแล้วครับดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ เข้าข้างในนี่หว่า โอ้โห ไม่มีตัวงั้นนะ กัดไม่โดนกัดแล้วครับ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 โอ้ยเอาจนได้ครับ โอ้ยแต้มที่สามมาแล้วครับอ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้มันกัดไม่โดนนะครับกัดไม่โดนมันก็ไปซ้ำอีกรอบ ดุจริงๆครับ มาแล้วครับแต้มที่สามครับผลงานส้มครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ นี่สภาพหมายก็เดิมๆนะครับ หูตาต้องไวนะครับ อ่าสภาพอากาศนี้ก็เล่นกบยางได้แล้วครับผิวน้ำ มีตัวเป็นโดนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับแต้มที่สามมาแล้วครับไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับสภาพอากาศสบายสบายครับไม่ร้อนนะครับ กบยางครับ ก๊อตเพชรบุรีนะครับฟิชชิ่งนะครับยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ